بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد اتقوا الله اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر الحمد لله พี่น้องที่มีเกียรติที่เคารพรักของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา วันนี้เป็นอีกหนึ่งวันศุกร์ ที่เราเอง ต้องขอบคุณ ต้องรู้สึก ถึงความสำคัญ ของวันศุกร์ เป็นวันอีดประจำสัปดาห์ ที่ศาสนาอิสลามให้ความสำคัญ กับวันศุกร์เป็นอย่างมาก วันนี้ขอบคุณ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่ทำให้เรานั้นได้มีชีวิตอยู่ ได้รำลึกถึงพระองค์ได้ทำหน้าที่การเป็นบ่าวที่ดี ทบทวน ปฏิบัติ การงานที่ดีงามตลอดวันศุกร์ เพราะนัยยะของวันศุกร์นั้น คอยย้ำเตือนให้เราได้รู้ว่า จะมี กำหนดการที่สำคัญนั่นก็คือวันสิ้นโลกวันกิยามะห์ และที่สำคัญวันศุกร์นั้นเป็นวันที่นบีอาดัม ได้ ถูกสร้างขึ้น จากฝุ่นดินบนโลกใบนี้ ซึ่งถ้าไปดูรายละเอียดแล้วก็ไม่ใช่เรื่องง่าย ในช่วงเวลาที่อัลลอฮ์ได้สร้างหลังอัสรีถึงก่อนอาซานมักริบ ก่อนมักริบ การที่ ท่านนบีอาดัมได้ถูกสร้างขึ้น เป็นเรื่องที่ค่อนข้างจะ ยากพอสมควร ลำบากพอสมควรเพราะดินฝุ่นดินบนโลกนี้ สาบานกล่าวถึงนามของอัลลอฮ์และไม่ยอมที่จะให้ฝุ่นดินนั้น ตามไปกับมาลาอิกะฮ์ที่มาเอาฝุ่นดินบนโลกใบนี้ สองท่านมาลาอิกัตที่มาแล้วไม่สำเร็จสุดท้ายมาลาอิกะตุลเมาต์ มาเอาฝุ่นดินฝุ่นดินก็บอกสาบานต่ออัลลอฮ์ฉันก็จะไม่ไปเหมือนกัน แต่ด้วยความ เป็นบุคลิกส่วนตัว ของ มาลาอิกัตมาลาอิกะตุลเมาต์ ที่มีความ เด็ดขาดอยู่ในตัวของมันเองถึงไม่ไม่อยากไปยังไงฉันก็ต้องพาไป นี่คือที่มาที่ค่อนข้างจะมีรายละเอียดว่า วันศุกร์เป็นช่วงเวลาที่ สำคัญ การมีนบีอาดัมคือบรรพบุรุษของมนุษย์ของโลก เป็นสิ่งที่บ่งชี้ให้เราได้เห็นว่า ช่วงเวลาของวันศุกร์นั้นสำคัญ มันเป็นการประมวลถึง การสร้างของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลากับนบีอาดัม และแล้วนบีอาดัมก็เสียชีวิต ในวันศุกร์เช่นเดียวกัน ซึ่งมีความต่างจากท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม เกิดในวันจันทร์ และก็เสียชีวิตในวันจันทร์เช่นเดียวกัน นี่คือองค์ความรู้ที่เราควรจะมีความรู้ เพราะนี่คือบุคคลสำคัญ เสมือนไหนที่เราพยายามที่จะดูประวัติบุคคลสำคัญ ของโลก ตั้งแต่อดีตกาลมาจนถึงทุกวันนี้ เราจึงต้องรู้และก็เข้าใจรายละเอียด ให้มากขึ้นมากขึ้น เพื่อความทรงจำเพื่อการทบทวน ที่มาของเราเอง และวันนี้ อยากจะให้เราได้ตระหนักว่า ในเมื่อ อิสลามกำหนดถึงความสำคัญอันนี้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งตลอดทั้งวันมีสุนนะห์ให้เราปฏิบัติตั้งแต่ เมื่อวานช่วงเวลาของอาซานมักริบ เมื่อเราเข้าสู่ ค่ำวันศุกร์ เราก็เริ่มปฏิบัติตน ตามสุนนะห์ของท่านนบีที่ มีแบบอย่างไว้เป็นการเฉพาะในวันศุกร์ อ่านสุเราะห์กาฟี ศอลาวาตนบี ทำความดีตั้งแต่ช่วงค่ำคืนนั่นแหละถ้าเราบริจาคได้เล็กๆน้อยๆเราก็บริจาคเลี้ยงอาหารได้เราเลี้ยงอาหาร ทำความดีกับเพื่อนบ้านพี่น้องญาติอะไรต่างๆสามารถที่จะ ให้เวลาตั้งแต่ช่วงเวลาค่ำคืนนั้นมาเลย จนกระทั่งถึงวันศุกร์นั่นก็คือช่วงเวลาก่อนที่จะมีการอาซานมักริบ หลายหลายท่าน ที่ พยายามหาโอกาส บริจาคช่วงก่อนมาวันศุกร์ ถ้าเป็นการดีเรามาเร็วหน่อย แล้วก็มาเยติกาฟมาอยู่มัสยิด แล้วก็หลังจากวันศุกร์ อาจจะไปพบปะทานทานอาหารเลี้ยงอาหารบริจาค แม้กระทั่ง คนที่มีชีวิตอยู่ทั้งหมดญาติพี่น้องเพื่อนพ้องน้องพี่ต่างๆใช้เวลาในการทำบุญพบปะกัน บริจาคบ้างทานอาหารเลี้ยงอาหารบ้าง พ่อแม่เราบ้างที่ยังมีชีวิตอยู่ ไปทานข้าวไปพบปะไปพูดคุยในวันศุกร์หรือหากว่าพ่อแม่ของเราญาติเราพ่อของพ่อเราพ่อของแม่เรา ต่างๆแม่ของแม่เราต่างๆที่เสียชีวิตไปแล้วเนี่ยเราก็ถือโอกาสวันศุกร์ เข้าไปสลาม แล้วก็ขอดุอาร็อบบิฟิลลีก็ได้ขอไปทูตให้กับฉันวะลิวะลิไดนีและพ่อแม่ของฉัน หรืออัลลอฮุมะฟิรละฮู ขออภัยโทษต่ออัลลอฮ์ ขออภัยโทษให้กับเขาให้กับแม่ของเราด้วยที่อยู่ในกุโบร์ต่างๆนี่คือแล้วก็เราก็ได้รำลึกถึงว่าวันหนึ่งเราเองก็ต้องมาจุดนี้แหละมาอยู่ในกุโบร์นี่เช่นเดียวกัน นี่คือกิจกรรมวันศุกร์ที่มันมีมากกว่าหรือพิเศษกว่าวันอื่นๆที่เรารู้สึกว่ายัง ได้ปฏิบัติน้อยอยู่ เลยวันนี้ผมอยากจะเชิญชวนผมเองและก็พี่น้องทุกท่านเนี่ย ให้ความรู้สึกที่พิเศษทำอะไรเป็นพิเศษตามกำลังความสามารถที่เรามีอยู่ ให้ความใกล้ชิดให้ความพิเศษกับพ่อแม่เราที่มีชีวิตอยู่ คนที่ยัง มีชีวิตอยู่หรือคนที่เสียชีวิตไปแล้วเราก็ถือโอกาสนี้แหละ ไปเยี่ยมไปให้สลามไปขอดุอา จริงอยู่หลายท่านบอกอยู่บ้านก็ขอดุอาถึงแต่การไปเยี่ยมเนี่ย มันเป็นเชิงสัญลักษณ์ แล้วก็ มันจะตอบโจทย์ในเรื่องของการรำลึกถึงตัวเราเองได้รำลึกถึง การเสียชีวิตด้วยเราจะได้มีความหนักแน่นในการทำความดีเพื่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา และวันนี้ขอย้ำ นำอัลกุรอานซูเราะห์อันอัส มาย้ำเตือนให้เราได้รู้ว่านี่คือจุดยืน ที่อิหม่ามชาฟีได้พูดถึงซูเราะห์นี้ ว่าเพียงแค่สามอายะห์ แต่มีความครอบคลุมในการใช้ชีวิตอยู่ บนโลกนี้ นะครับนั่นก็คืออัลลอฮ์ได้สาบานด้วยกาลเวลาวันอัสอินนัลอินซานะลาฟีคุสแท้ที่จริงแล้วมนุษย์นั้นอยู่ในความขาดทุน อัลลอฮ์ได้บอกไว้เลยอัลลอฮ์รู้และก็เข้าใจการสร้างของมนุษย์ทุกคนแล้วบอกว่ามนุษย์ อยู่ในความขาดทุน อิลลัลลซีนะอามานู ทุกคนนี้ถ้าอยู่ธรรมดาปกติทั่วไปเนี่ยหรือบุคคลที่เราเห็นทั่วๆไปเป็นมนุษย์เกิดขึ้นมากินนอนเล่นเที่ยวอยู่ตามใจปรารถนาของเราเราอยากทำอะไรคือทำได้หมดถ้าแบบนี้ ก็คือทั่วไป อยู่ในสถานะที่ขาดทุนอิลลัลลซีนะอามานูเว้นแต่ผู้ที่ศรัทธาต่ออัลลอฮ์ วันนี้เลยถึงต้องกล่าวขอบคุณอัลลอฮ์เยอะๆว่าเราได้อยู่ในสถานะของผู้ที่มีความยำเกรงกับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ยำเกรงในที่นี้ก็คืออยู่ในหมวดของผู้ศรัทธาได้ทำในสิ่งที่อัลลอฮ์ใช้ละเว้นใน สิ่งที่อัลลอฮ์ห้าม วะอามิลุสซอลิฮาตต่อท้ายก็คือวะอามิลุสซอลิฮาตได้ปฏิบัติการงานที่ดีงามตามที่อัลลอฮ์ได้บอกกล่าวเอาไว้แบบอย่างของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม วะตะวาซอบิลฮัก และก็ดำรงตน อยู่บนสัจธรรมความถูกต้อง เป็นเรื่องที่ยากมาก การที่เราได้ปฏิบัติตัวเองเป็นผู้ศรัทธา ทำการงานที่ดีงามนี่เป็นเรื่องที่ค่อนข้างจะ ไม่ยากเป็นส่วนตัวเรา คือคือรายบุคคลเราทำได้แน่นอน แต่บางทีมันอาจจะยากแต่ด้วยความพยายามของเราที่ทำง่ายแต่การดำรงอยู่ไว้ซึ่งสัจธรรมความถูกต้องความดีงามเนี่ยเป็นเรื่องยาก ทุกยุคทุกสมัย ผู้คน เขามักจะไม่ยอมรับกับความ สัจธรรมความถูกต้องมักจะชอบจะแต่งเติมนั่นแต่งเติมนี่ ด้วยเหตุผล ด้วยสิ่งที่ได้พูดถึงหรือปฏิบัติกันมาตั้งแต่อดีตกาล หรือความเป็นปัจเจกปัจเจกบุคคล ที่มักจะไม่ยอมรับอะไรง่ายๆ ถึงแม้ว่าสัจธรรมความถูกต้องรู้ชัดและก็เข้าใจแน่ แต่จะไม่ค่อยจะยืนหยัด มักจะโน้มเอียง ไปตามสภาพการ พลิ้วไหวไปตาม กาลเวลา นี่คือสิ่งที่เรา ปฏิบัติการงานที่ถูกต้องแต่การยืนหยัดเรื่องนี้เนี่ยมักจะ เลือกปฏิบัติในบนสัจธรรมความถูกต้อง เลยก็อยากจะ สั่งเสียตัวผมเองและก็พี่น้องทุกท่าน ยังไงเสีย เราก็ต้องยืนหยัดอยู่บนสัจธรรมความถูกต้อง จนกระทั่งลมหายใจสุดท้ายเพราะทุกคนมีลมหายใจสุดท้ายกันทุกคน จะเป็นการดีมากๆถ้าเราได้ กัดฟันยืนหยัด ถึงแม้ว่าจะไม่มีปริมาณที่เขาบอกว่าโอ้โหจำนวนเยอะ เขาไม่ค่อยยืนหยัดเรื่องสัจธรรมกันหรอกแต่เราจำนวนน้อยแต่เรายืนหยัดบนสัจธรรม ผมว่านี่คือสิ่งที่ภาคภูมิใจ กับลมหายใจที่เรามีอยู่บนโลกใบนี้ วาตาวาเซาบิซบ ยืนหยัดแล้วแน่นอนแรงเสียดเสียดทานทั้งคำพูดทั้งการกระทำทั้งการปฏิบัติหรือสภาพแวดล้อมเนี่ยมันรุมเร้ามากๆเพียงแค่เราอยู่เฉยๆ ยืนหยัดบนสัจธรรม มันไม่เพียงพอมันมี มรสุมหรือบททดสอบแห่งการถ่างโถมเข้ามาในชีวิตของเราหรือบรรยากาศรอบข้างของเราหรือ ชีวิตการเป็นอยู่ของเราเนี่ยเยอะมาก เลยอัลลอฮ์ได้บอกว่าเราต้องวะตะวาซอบิซอบ ดำรงอยู่หรือยืนหยัดอยู่บนความอดทนด้วย และเป็นเรื่องยากเช่นเดียวกัน เพราะมนุษย์เนี่ยมันมีก็ความซอบาความอดทนเนี่ยมันเหมือนกับทุกคนก็รู้ว่ามันจะมีขีดจำกัดของมัน ทุกคนก็ย่อมมีอารมณ์ รัก โลภโลภโกรธหลง มันมีอารมณ์นับสู่ความเป็นตัวเองเนี่ยมันเยอะเหมือนกัน ไม่แพ้กับคนที่ไม่เอาสัจธรรมคนที่มัน สภาพแวดล้อมที่มันแย่หรืออะไรต่างๆที่มันเป็นอยู่ มันถ่างโถมเข้ามาบนสัจธรรมความถูกต้องบนการงานที่เราปฏิบัติอย่างดีงามบนความอดทนที่เราพยายามอดทนอยู่ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นอัลลอฮ์ได้บอกไว้ ว่าให้เรานั้น หนักแน่นยึดมั่นดำรงมั่นอยู่บนความอดทนให้มาก นะครับ โดยหลักการของอัลลอฮ์ด้วยคำคำว่าอดทนเนี่ย เป็นคำที่พูดง่าย อดทนสองคำ อดและก็ทน เพียงแค่อดนี่ก็ยากแล้วแล้วทนอีกยากเข้าไปใหญ่นี่คือศัพท์ภาษาไทยแล้วด้วย ความเป็นจริงของหลักการของศาสนา รู้อัลลอฮ์รู้แล้วก็เข้าใจเลยให้ความตระหนักพูดถึงในอัลกุรอานและอัลฮะดิษแล้วก็ในความอดทนในหะดิษที่นบีพูดถึงเนี่ย หลายหะดิษด้วยกันให้ความสำคัญกับเรื่องความอดทนเนี่ยเยอะมาก เพราะไม่ว่าเราอยู่มุมไหนของโลกใบนี้ความอดทนเนี่ย มันต้องใช้ มันต้องอยู่คู่กันแม้กระทั่งความร้อนอากาศซึ่งเราทำอะไรไม่ได้ มันก็ต้องใช้ความอดทนเยอะมากเช่นเดียวกันมันกระทบกับร่างกายไม่สบายบ้างปวดหัวไมเกรน เยอะจะเป็นลมมี มากมายนี่เพียงแค่อากาศซึ่งพออากาศมันร้อนนี่คนที่มันอยู่กันมันก็ยิ่ง มันเพิ่มความร้อนระอุเข้ามาอีกมันมีหลายอย่างหลายปัจจัยฉะนั้นคำว่าอดทนนี่แหละ จะเป็นคำตอบสุดท้ายตามที่ อัลลอฮ์ได้บอกไว้ในสุเราะห์นี้นะครับก็อยากจะฝากผมเองและก็พี่น้องทุกท่านได้ทบทวน สุเราะห์นี้บางทีก็รู้สึกเหนื่อยเหงื่อแตกแค่อากาศร้อนเรารู้สึกเหนื่อยถอนหายใจรู้สึกไม่รู้ เรื่องราวความคิดความรู้สึกหรือทุกอย่างมันอ่อนล้าในชีวิตหรือบางครั้งนี่ไม่สบายป่วยเจอบททดสอบอะไรต่างๆอย่าลืม นึกถึงอัลลอฮ์บางทีอาจจะ ไม่ลึกซึ้งเอารายละเอียดที่เราพอจะเข้าใจ สุเราะห์อัลอัสนี่แหละเป็นอีกหนึ่งสุเราะห์ที่ให้เราได้ยึดถือเป็นแนวทางชีวิตวะบิลลาฮิอะกูลุกอลีฮาซาวะอัสตัฆฟิรุลลอฮ์อัลอาซีมลีวะละกุมวะลิซาอิลมุสลิมีนมินกุลลิซัมฟัสตัฆฟิรูอินนะฮูฮุวัลฆอฟูรุรเราะฮีม